ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทั้งในทาง YouTube Facebook หรือว่าในโซเชียลต่างๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแทนนะครับ วันนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องถ่านลิเธียมไอออน 18650 ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ อันนี้คือถ่านลิเธียมไอออน 18650 นะครับ รูปทรงจะเป็น รูปทรงกระบอกนะครับตรงนี้นะครับ มีด้านบนฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกจะมีตรงรูพวกนี้นะครับ ดูได้ง่ายๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขั้วลบนะครับ หรือว่าทั้ง body ของถ่านก็จะเป็นขั้วลบนะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของถ่านลิเธียมไอออนที่เราใช้ใน power bank ต่างๆนะครับ ก็คือ ในวงจรของ power bank เองนะครับจะมีการเรียง ตัวถ่านในรูปแบบของขนานกันนะครับ จะเห็นว่าบาร์เหล็กตรงนี้นะครับ เป็น รองรับขั้วบวกนะครับ แล้วก็ บางรุ่นอาจจะมีสัญลักษณ์ของขั้วบวกบอกบางรุ่นอาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่า อยากให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันคือว่า power bank เนี่ยจะเรียงกันในรูปแบบของขนานสัดส่วนใหญ่นะครับ ด้านสปริงจะเป็นขั้วลบนะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้ตัวลิเธียมไอออน 18650 ตัวนี้นะครับ เวลาที่ มีการใส่ในรูปแบบขนานกันนะครับ แล้วถ่านมีก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับ มันเสื่อม มันจะทำให้เพื่อนของมันเนี่ย ปล่อยกระแสไปหาตัวที่เสื่อม การที่ปล่อยกระแสไปหาตัวที่เสื่อมนั้นนะตัวที่เป็นตัวถ่านเสียหรือว่าถ่านที่มันมีเสื่อมคุณภาพนะครับ มันจะกลายเป็นโหลด คราวนี้แรงดันของเพื่อนก็จะปล่อยไปหา เพื่อนถ่ายเทแรงดันไปหาถ่านก้อนที่มันเป็นโหลดนะครับ ก้อนที่เสื่อมตัวเนี้ย จนแรงดันของตัวเองอ่ะ หมดลง เราทำให้เวลาที่แบบว่าเราใช้ power bank ไปสักพักหนึ่ง ในขณะที่เรายังไม่ค่อยจะได้ชาร์จ power bank เลย หรือว่าเราใช้ไปแค่รอบเดียวเอง แต่ทำไมถึง power bank หมดไวจังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันคือการที่ power bank เนี่ยมันมีตัวเซลล์1เซลล์ที่มันเสื่อม พอมันมีเซลล์ที่มันเสื่อมแล้วคราวนี้มันก็ถ่ายแรงดันออกไป ก็ทำให้ตัว power bank ของเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์การใช้งาน ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้วิธีการมาเช็คว่า ไอเซลล์ไหนบ้างนะครับที่มันเสื่อม เราก็ต้องมาดูเป็นเซลล์ by เซลล์ไปนะครับ วิธีเช็คก็คือว่า ง่ายมากเลยนะครับ คือ ก่อนอื่นก็คือตัว ลิเธียมไอออน 18650 ตัวนี้นะครับ มันจะต้องมีแรงดันคงที่อยู่ที่ประมาณ 3 โวลต์จนถึง 4.2 โวลต์นะครับ หรือถ้าเป็นเพื่อนมีมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ อย่างเคสนี้ผมจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลให้เห็นกัน ชัดๆนะครับว่าไอตัวแรงดันที่เป็นจุดทศนิยมตรงนี้มันจะช่วยค่อนข้างมากเลยนะครับ คือถ้าแบตชนิดไหนเสื่อมหรือไม่เสื่อมนะครับ เพื่อนๆมาดูคลิปนี้ได้เลย วิธีเช็คนะครับก็คือว่าผมจะเช็คถ่านที่ มันไม่เสื่อมกับไม่เสื่อมกับไม่เสื่อมต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดู 3 ก้อนนี้นะครับ ผมแอบใส่ก้อนที่เสื่อมไว้ 1 ก้อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเสื่อมแบบไม่เสื่อมมันวัดยังไงนะครับ ก้อนแรกนะครับ อย่างนี้นะครับ แรงดันอยู่ที่ 3 โวลต์ เพื่อนๆเห็นแรงดันไหมครับ แรงดันอยู่ที่ 3.217 ตัวนี้นิ่งเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้อยู่ที่ 3.212 นะครับ แรงดันนิ่งเลยนะครับ เพื่อนๆดูก้อนนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ มิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลที่มีจุดทศนิยม จริงๆผมอยากให้ได้อย่างน้อยสัก 2 ทศนิยมหรือ 3 ทศนิยมแบบนี้จะดีเลยนะครับ เพราะเราจะได้ดูการเปลี่ยนแปลงว่าไอจุดทศนิยมด้านหลังเนี่ยมันหมายถึงว่าแรงดันที่มันถูกถ่ายเทออกนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะเก็บแรงดันที่อยู่ในตัวถ่านได้ มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เซลล์ตัวนี้เวลาที่มีการต่อขนานกับเพื่อนๆ หรือว่าเซลล์ที่ไปต่อกับเซลล์ดีนะครับ มันจะทำให้ตัวเซลล์อื่นปล่อยแรงดันเข้าสู่เซลล์นี้ แล้วเซลล์นี้มันก็จะเป็นตัวโหลดมันจะกินพลังงานโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ฉะนั้นก็คือเราต้องมาเช็คว่าเซลล์ไหนมีปัญหา หลังจากนั้นเราก็ดีดเซลล์ตรงที่มันมีปัญหาออกไป แล้วก็หาตัวเซลล์ใหม่มาเสียบใส่แทนแบบนั้นนะครับ จะเป็นการวัดว่า ลิเธียมไอออนนะครับ เราเข้าใจในรูปแบบของแรงดันกับ การใช้งาน เราจะรู้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งแผง เราจะดีดแค่เซลล์บางเซลล์ออก แล้วหลังจากนั้นเราก็หาเซลล์ใหม่มาใส่ คราวนี้มันก็จะใช้งานได้ยาวนานเหมือนเดิมครับ กับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ